วันนี้อริสจะมาทำแกงไก่เกาหลี
หน้าตาของคนกินนะคะ หิวข้าวยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลย อร่อยมาก
อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ 감사합니다
สวัสดีค่ะ AJ Family ค่ะ วันนี้นะคะลิสเปิดรายการคนเดียวเพราะว่าโอป้าจีนยุ่งมากนะคะ เขากำลังประชุมอยู่ชั้นสองประชุมออนไลน์เนาะ เดี๋ยววันนี้อลิสจะมาทำกับข้าวให้โอป้าจินก็เลยไม่ได้พูดพร่ำทำเพลงมากเราก็เลยมาเปิดรายการคนเดียวเลย แล้วก็เดี๋ยวทำเองคนเดียวอะไรอย่างนี้เนาะ วันนี้อลิสจะมาทำแกงไก่เกาหลีทำไม่ยากนะคะ เคยทำแล้วแล้วรู้สึกว่ารสชาติมันอลิชอบอ่ะ มันมีความเผ็ดนิดนึงนะคะ เดี๋ยววันนี้ก็เลยจะมาบอกสูตรนะคะ ทำง่ายๆ โอเค เดี๋ยวเข้าไปทำกันเลยดีกว่าค่ะ let's go
อันนี้ก็จะเป็นผักต่างๆนะคะ ที่เราเตรียมไว้จะใส่ในซุปนะคะ ก็จะมีเห็ดหอม มันฝรั่ง แครอท หัวหอมใหญ่ แล้วก็ต้นหอมญี่ปุ่นนะคะ น้ำเดือด เราก็ใส่ไก่ลงไปเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นเกลือนะคะ อลิสใช้เป็นเกลือฮิมาลายันนะคะ หรือว่าใช้เกลือทั่วไปธรรมดาก็ได้ค่ะ พริกป่นเกาหลี สองช้อน กระเทียมสับ ซอสถั่วเหลือง ห้าช้อนก็พอ ถ้าจะเค็ม ซอสถั่วเหลืองห้าช้อน พริกไทยเล็กน้อย ผงชูรสหนึ่งช้อน น้ำตาลสองช้อน โคชูจังหนึ่งช้อนค่ะ โอ้โห น่ากินมาก พอน้ำเดือดแล้วก็เอาผักลงนะคะ ฟองเยอะตักฟองออกนะคะ ใส่พริกแกงที่เราเตรียมไว้ ลงไปในหม้อเลยค่ะ พอแครอทแล้วก็มันฝรั่งเริ่มสุกนะคะ ก็ใส่เห็ดหอมลงไปค่ะ หรือใครอยากจะใส่เห็ดอะไรที่ชอบก็ได้นะคะ แล้วแต่เห็ดออรินจิตามที่ทุกคนชอบเลย นี่ อันนี้ต้นหอมญี่ปุ่น นี่นะคะ หน้าตาของคนกินนะคะ หิวข้าวยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลย อร่อยมาก ใครอยากเอาไปลองทำตามก็ได้นะคะ นี่ แกงไก่เกาหลีนะคะ แกงไก่ใส่ซอสเกาหลี ไม่ใช่แกงไก่เกาหลี แกงไก่ใส่ซอสเกาหลี ใส่โคชูจัง เป็นไงคะ กับข้าวลิสทำอร่อยไหมคะ
เรสมอนเชฟเลย
เหมือนเชฟเลย กับข้าวอร่อยทุกอย่างใช่ไหม
ใช่
เออ
เก่งจังเลย
เก่งจัง <laughs> มีความเก่งจังเลยนะคะ ก็รู้สึกปลื้มนะ เวลาเราทำกับข้าวแล้วสามีอร่อยกินข้าวแซ่บ เราก็รู้สึกดีใจนะ ใช่ไหม ถ้าวันไหนบอกว่าไม่แซ่บก็คือจะอยากเอากับข้าวโยนทิ้ง
<laughs> ทำไมเป็นแบบนี้
ก็เสียใจอ่ะ ทำกับข้าว อุตส่าห์ทำเหนื่อย เพราะว่าปกติเราไม่ทำกับข้าวไง เราซื้อหรือว่ามีคนทำให้อะไรอย่างเงี้ย เราไม่ทำเอง เราไม่เข้าครัว เราไม่ใช่สายแม่บ้าน แต่พอแต่งงานแล้วเราก็ปรับเปลี่ยนนะคะ เราก็ทำกับข้าวมากขึ้นอะไรอย่างงี้ ล้างจานเหรอคะ ไหนคะ โอ้ย ต้องใส่ถุงมือเนาะ
อืม
อืม ขนาดนี้ กลัวมือเสียเหรอ
อืม
กลัวผิวเสียอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
<laughs> ขนาดนั้น โอ้โห เป็นพ่อบ้านนะคะเนี่ย แล้วก็มีความซักผ้าด้วยนะคะ ขยันสุดๆเลย โอเคค่ะ ทุกคนเมื่อกี้แบตหมดไปนะคะ ก็เราก็เลยเดี๋ยวจะออกไปข้างนอกนะคะ ตอนนี้คือเราจะ ไปดูคอนโดของเรา ซึ่งก่อนที่เราจะซื้อบ้านเนี่ย เราอยู่คอนโดมาก่อนเนาะ ก็อยู่ละแวกใกล้ๆแถวบ้านเนี่ยแหละ แค่คนละซอย แค่แค่คนละซอยนะคะ เดี๋ยวจะไปดูคอนโด เพราะว่าตอนนี้เราประกาศขายคอนโดอยู่นะคะ เพราะว่าเราไม่ได้อยู่แล้วเราอะไม่อยากให้คนเช่ากลัวห้องมันพัง กลัวห้องมันช้ำ ก็เลยจะประกาศขาย แต่ทีนี้เนี่ยประกาศไปแล้วก็ยังไม่ได้มีคนซื้อหรอก แต่เราก็จะไปเช็คสภาพห้องอะไรอย่างนี้นะคะ ไปคอยเช็คเรื่อยๆนะคะ ห้องจะได้ไม่โทรมไม่เก่าเนาะ ใครเจอใครคะ ไอ้สามขา สามขาเพื่อนของซิงวิง แม่บ้านแม่บ้าน เขาเคยเล่นด้วยกันค่ะ เขาเคยเล่นด้วยกันเขาเลยจำกันได้นะ ตัวนี้เป็นเป็นหมามีสามขานะคะ อย่างงับมือโอป้านะ ตอนนี้ก็พาซิงวิงมาเดินเล่นก่อนนะคะ นี่ ที่ที่คุ้นเคย โอ้โห โอ้โห โยคะ โอ้โห โอ้โห ยืดเส้น ยืดเส้น
ทำข้าวแรงๆ
ทำทำขาแรงๆ ตรึง ถึงคอนโดแล้วค่ะ เปิดออกมาก็จะมีห้องอย่างนี้เลยนะคะ นี่เป็นห้องนั่งเล่น ห้องนั่งเล่น แล้วก็กว้างขวางนะห้องนั่งเล่นอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นขนาด สามสิบเจ็ดจุดห้า ประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นห้องนอน ห้องนั่งเล่นของเราก็จะมีมุมทีวีต่างๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้องนอน ห้องนอนนี้สามารถปิดประตูได้นะ แล้วก็ปิดม่านได้นะคะ กันเสียงเข้ากัน แล้วก็เป็นความส่วนตัวเนาะ แล้วก็นี่นะคะ เราให้เตียงของเราด้วย เตียงก็คุ้มแล้วอ่ะทุกคน เตียงก็ซื้อมาแบบอย่างแพงเลยอ่ะ ป้าทำอะไร
อืมคิดว่า
<laughs> แล้วก็นี่ ห้องยังแบบใหม่มากเลยนะ อันนี้ก็โต๊ะเครื่องแป้งให้ทุกอย่างเลย แล้วก็จะเป็นโซนห้องน้ำ ห้องน้ำคือจะบอกว่าอลังการมากอ่ะ นี่นะคะ ห้องน้ำเรา อลังการมาก ความห้องน้ำ ห้องน้ำคือใหญ่มากอ่ะ แล้วก็เป็นอ่างน้ำ ชักโครกแบบออโต้นะคะ แล้วก็จะแยกโซนเปียก โซนแห้งต่างๆ นี่ อย่างนี้เลย นี่ แล้วก็จะมีแบบ อืม อันนี้ก็จะเป็นห้องครัวเนาะ มันจะแยกโซนดีมากทุกอย่าง เนี่ย เราชอบตรงนี้ที่เราซื้ออะ คือมันแยกโซนแบบห้องนอน ห้องน้ำ ห้องครัว ห้องนั่งเล่นคือแยกกันมีประตูปิดอะไรให้เรียบร้อยเนาะ นี่ก็จะเป็นห้องครัว แล้วจะบอกว่า อันนี้คือจะแบบฝุ่นเยอะนิดนึงเนาะเพราะว่าไม่ได้ทำความสะอาด จะบอกว่าเปิดออกมาเห็นไหม ห้องนี้เป็นอะไรที่ลมโคตร ฟังเสียงลม ลมโคตรโกกลมทะลุผ่านจากเนี่ย ไปหน้าประตูอะปกติตอนที่อลิสอยู่อลิสจะแง้มประตูออกนิดนึง คือลมดีมากลมผ่านดีมากค่ะก็จะให้พวกเครื่องซักผ้าตู้เย็นด้วยนะ อันนี้คือเราให้เลย นี่ใครสนใจก็สามารถที่จะติดต่อมาได้นะคะมาขอดูห้องอะไรอย่างนี้ได้อุ้ยลมเย็นเนาะ
นมเนี่ย
เนี่ยดูหัวป้ากระพือมากเนี่ยดูผมอลิสอันนี้คือเปิดประตูหลังบ้านกับประตูหน้าบ้านนะไม่มีการเปิดพัดลมเปิดแอร์ใดๆเลยนะดูผมดิเออห้องนี้เป็นห้องที่ลมดีมากนะคะใครที่สนใจอ่ะก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะคะหรือว่าใครที่เป็นนายหน้าหรือเป็นออร์แกนเป็นเอเจนซี่ต่างๆนะคะก็เอ่อติดต่อมาขอเอ่อขายได้นะคะก็จะมีค่าคอมมิชชั่นให้นะคะนี่ห้องแบบดีดีมากแต่เราคือเราเสียดายเราไม่อยากให้คนเช่าเรากลัวห้องมันช้ำห้องมันพังเออเราก็เลยอยากจะขายอย่างเดียวเลย <laughs> เออเย็นว่ะเอาฟังเสียงลม
เย็นจริง
เสียงลมดูผมกับคือเนี่ย เดี๋ยว
อืม
<laughs> นี่คือลมจากหลังบ้านทะลุมาที่หน้าห้องเรานะเนี่ยดูความลมกับคือดิดูผม <laughs> ผมแบบว่าเออจริงๆอันนี้เรื่องจริงคือตอนที่อยู่อ่ะลิซ่าจะแง้มๆประตูไว้นิดนึงให้ลมมันผ่านยิ่งช่วงที่แบบเป็นช่วงหน้าหนาวอ่ะโหยฟินมากเพื่อนเคยมามาเล่นที่ห้องและเพื่อนแบบว่าไม่กล้าเข้าไปนอนในห้องนอนเพื่อนเกรงใจเพราะว่าเพื่อนมากับลูกเพื่อนขอนอนตรงนี้ก็เอาเราก็เอาแบบว่าผ้าปูที่นอนมาปูให้นางเออแล้วก็ นางก็เลยแบบตอนนั้นยังไม่ได้นอนเนาะก็แง้มประตูแล้วก็นั่งคุยกันเล่นๆนางบอกว่าว่าทำไมห้องเย็นจังเลยอ่ะลมผ่านดีมากเอออันนี้นะคะอยู่แล้วรวยนะคะห้องนี้นะคะอยู่ได้สามปีก็ได้ซื้อบ้านใหม่เลยอะไรอย่างนี้ใครอยากรวยก็มาซื้อได้นะคะ <laughs> ใช่ไหมปิงปิง ใช่ไหมคะ อ่ะโอเคค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะก็สามารถติดต่อมาได้นะคะทาง inbox นะคะหรือว่าช่องทางติดต่อก็ทางเพจ AJ Family ได้เลยนะคะเป็นราคาขายที่ขายขาดทุนและราคาไม่ถึงสองล้านบาทใครสนใจติดต่อมาได้เลยหรือว่านายหน้าที่สนใจจะขายเพื่อกินเปอร์เซ็นต์นะคะก็สามารถติดต่อมาได้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ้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 งให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย
A J Family.